สองทีมหมูเป็นเสียฝั่งเป็นฝ่ายลงโทษนักกีฬาลงสนามครับ
นี่นะครับ FC บรรยากาศนะครับ
เชียร์กับน้อง
ดูกันนะครับ สดๆนะครับ วันนี้
ๆมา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 เชียร์กันนะคะ มาลุ้นกันนะคะ FC มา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 ค่ะ
อือฮึ
ศูนย์ศูนย์
มาให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจ
อืม
นักกีฬานะคะ ทีมเยาวชน
โอ้โฮ นะครับ
อ่า ทีมนี้ก็
เออ
พลิกขึ้นนิ้วขึ้นมาอีกนะ FC
ศูนย์หนึ่ง
นี่นะครับ โอ้ บางคนก็เชียร์กัน โอ้โฮ นี่เนาะ เออ กองเชียร์ อา โอ้โฮ ฮะ โอ้โฮ
ลงใจขาวได้แต้ม
อะฮะ
มาค่ะ มาเชียร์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 มาลุ้นกันนะคะ
นี่นะครับ
ศูนย์สอง
โอ้โฮ ออกโอ้โฮ
ออก หนองใจขาวได้แต้มเปลี่ยนทรง
โอ้โฮ
สามศูนย์
โอ้โฮ
สามต่อศูนย์นะครับ โดย
นำขาดหรือเปล่านะครับ FC
เซตนี้ของ
โอ้โฮ
น้องสายขาวนะครับ
พลาดเองนะครับ
อ่าเริ่มต้นเซตได้ดีนะครับสามศูนย์
พลาดเอง อา
แต่ว่าลูกนี้
นี่นะครับเนาะ
เสียแต้มไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับ
นี่ทั้งยาย ทั้งป้า ทั้งพี่ป้าน้าอามาเชียร์กันนะครับ ติดขอบสนามกันทีเดียว อืม วันนี้ต้องเอาเงินหมื่นกลับบ้านให้ได้
สามหนึ่ง
<laughs> ใช่ไหม
สามต่อหนึ่ง
สามหนึ่ง
อา
สามต่อหนึ่งเซตลูกนี้ โอ้โหลูกนี้
โอ้โฮ ออกครับ
ไปด้านหลังนะครับ
อา เออ กะว่างานนี้ต้องไปซื้อวัวให้ได้เนาะ ได้ครั้งนี้ เออ นี่นะครับ บรรยากาศของผู้ชมนะครับเนาะ
สามสอง
เออ นี่ย่าอาชิแกก็มาเชียร์ติดขอบสนามกันทีเดียว
เปลี่ยนทรง
อา
อ่า
นี่นะครับ
ทำไม
อา
ทำไมตอนนี้
นี่นะครับ
มาลุ้นมาลุ้นขอบสนาม
ต่อมาที่สามเท่า
เหรอ
ลุ้นอยู่ขอบสนาม
ที่สมชายเสือลูกนี้
โอ้โฮ
โอ้โหนะครับลูก
โอ้โฮนะครับ
หมูเป็นเซฟังได้แต้ม
นี้
อา
สุดดีนะครับสำหรับพี่
สถานการณ์เริ่มไม่ดีแล้วล่ะนะ
สมชายนะครับ
สถานการณ์
อา
แอนยังแอนยังยินเสียงแล้วแอน
สี่สาม
อา
ขอมาที่สี่ต่อสาม
อะฮะ
โอ้โหลูกนี้
อ้าวขึ้นมาอีกแล้ว
ฮะ
อีกเน็ตนะครับ
โอ้โฮ นี่นะครับ FC
สี่เท่า
อื้อฮือ
นะครับ
โอ้โห มองไม่เห็นไฟมันแยงตา
น้องว่าน ยกลูกนี้
โอ้
โอ้
ไฟมันแยงตา
ยตอบ
หมูบินเจปาได้แต้ม
นะครับ
ตัว
โอ้โห
เปลี่ยนทรง
ช้านะครับ
ไฟแยงตานะครับเนาะเออ
ไม่เป็นไรลูก
มันมองไม่เห็นนะไฟมันแยง
ลูกต่อไปนะครับเป็น
อือหือนี่เนาะ
อ่าชมรมตะกร้อวนอนเอนะครับพบกับครัวบ้านนาอีกหนึ่งคู่
สี่ห้า
ต้องรักษาเกมนี้ให้ได้นะครับเนาะ
ที่สนุกสูสีแน่นอนนะครับ แย่งชิงกันเข้ารอบนะครับใครแพ้ตกรอบใครชนะเข้ารอบนะครับตามทีมลุงพลป้าแตนเข้าไปนะครับในสาย
อ่า โอ้โห อ๋อ ออกอะครับ
ลูกออก
เอ
อ่า
น้องเจ๊ขาวได้แต้ม
นะครับ
โอ้โห โอ้โห นี่แหละโค้ชนะครับน้องโค้ชโอ้โหโค้ช
โค้ชโค้ชใหญ่โค้ชใหญ่มากเลย
เออเออ โค้ชนี่สมบูรณ์มากนะครับเนาะ
โค้ชใหญ่มากสมบูรณ์มาก
โค้ชสมบูรณ์จริง ๆ นะครับโอ้โห
โค้ชสมบูรณ์จริงๆค่ะ FC
เออ
ห้าเท่า
นะเอ่อแกก็เป็นกีฬาเนาะอ่ามวยปล้ำนะครับเนาะเออนี่แหละโค้ชอ่ะ
ลูกออกหมูบินเจปังได้แต้ม
โอ้โห เออ
อ่ามามามาค่ะ
อ่ะ
มาเป็น
อืม
มาเป็นกองเชียร์นะคะ ขอบสนามนะคะ FC มามา
นี่นะครับเนาะ โอ้โห
ห้าหก
อ่ะ ดูกันนะครับว่ารักษาแมตช์ได้ไหม เกมนี้น่าโอ้โห เป็นไง
เอาแล้วครับ
เสิร์ฟดีครับนะ
น้องใจขาวได้แต้มเปลี่ยนทรง
มาแล้วน้องเสื้อขาว
มาแล้วนะครับ
นะครับ ตัวเสิร์ฟ
เออ
เริ่มเสิร์ฟมาแล้ว
มาช้าดีกว่าไม่มานะครับ
อัดฉีดอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับเอาไงได้นะครับน้องเสื้อขาวนะครับ
อ่า อ่าโอ้โห
หกเท่า
สกอร์อยู่ที่
อ่า เรียกเรียกให้มานะครับ
6 ต่อ6
อ่า ตอนนี้เรียกให้มา
สบายไหม
อ้าวลงครับเรียบร้อยนะครับจุดเกรงใจลูกนี้
โอ้ โห นะครับ อ่าสังเกตได้ลูกเสิร์ฟของอ่าหมูบินเซปาริส
โอ้โห เออ
อ่าได้แต้มทุกไม้นะครับ
อ่า
ป้านางนะคะป้านางเยี่ยมเยี่ยม
มีหนึ่งแต้มตลอดนะครับ
โอ้โห
เยี่ยม
นี่เสิร์ฟเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเข้าทุกลูกนะ
เจ็ด
โอ้โห
ครับ พี่สมชายนะครับ
โอ้โห
มี
ฮะ โอ้โห นะ
ประสบการณ์มากล้นนะครับ
อ่าทุกคนก็ลุ้นกันนะครับ บางทีปวดฉี่ก็ยังไม่ไปเลยเนาะลอง
ดูว่าเกมเล็กเกมใหญ่จะ สู้กัน
ลุ้น
ลุ้นอยู่
ได้ไหม
ลุ้น
อ่าใช่ไหม
นะครับ
ยังลุ้นอยู่
ยาชียัง
แก้ไป
เจ็ดเท่า
ลุ้นอยู่เนาะ
ในเส้นแรก
ลุ้นอยู่
เออขนาดจะเข้าห้องน้ำยังไม่
ก่อนอยู่ที่เจ็ดเท่า
ลุ้นลุ้น
เข้าอ่ะเอาพูดกันง่ายๆเนาะ
อัดยไป
เอออย่ามาป้อมติดพันอยู่
วาน วานยก
อ่าโอ้โห
แก้ไขไป
อ่ะ
ดูเกมบล็อกบล็อกได้ไหมเดี๋ยวตีของโอ้ยไม่ใช่บล็อกโอ้
โอ้ยออกมา
ตีออกไป
เออฮะ
นะครับ
น้องเสขาวได้แต้ม
โอ้โห
น้องใส่ขาได้แต้ม
ระวังนะ
นะครับ
เปลี่ยนทรง
อ่าอย่าเชียร์เมออย่าเชียร์เพลินๆนะ
เอ้ย
อ่า
พี่ขี้หนูขี้หนู
อ่าบางโคนนะ โอ้โหนี่
เด็กน้อยฟังโคน
อันนี้ดาวรุ่งเนี่ย
ดาวรุ่ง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 
โอ้ดาวรุ่งนะโอ้โห
แปดเจ็ด
อ่
นี่นะ
แป
า
อ่า
ดต่อเจ็ด
รายงานตัว
น้องใส่ขาวขึ้นนำแปดต่อเจ็ด
อ๋อ
โยนมาเสือลูกนี้
อ๋อพังโคนนะโอ้โหนะ
ยังรับได้พี่สมชายยังรับได้ตะกร้อล้นมา เอาแล้ว
นะโอ้โ
โอ้
วานยกขึ้น
ห
เตะลูกนี้
โอ้โห
เรียบ
ย
น้องทรายขาวได้แต้ม
ลูกลูกศิษย์
อาจารย์อาจารย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์
เอาแล้วนะครับเอาแล้วน้องทรายขาว
อ๋อลูกศิษย์
พลิกขึ้นมา
คุณนนท์ครับ
อ๋อ
แซงแล้ว
คุณนนท์
นี่
นะครับ
คุณนนท์คุณนนท์
ใช่ไหม
กับรางวัลน้ำใจสามพันห้าร้อยบาทจะทำได้ไหม
อ๋อนี่ครับลูกศิษย์เขา อ่า
เอาสิบสาม
นะครับ
อ่า
ปีแล้วเงินรางวัลแล้ว
แสดงว่าอันนี้ก็คือ
อ่า จะทำได้ไหม
มือปั้น
สี่แล้ว
นะครับน้องทรายขาว
ใช่ไหมมือปั้นเด็กใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เก้าเจ็ด
มือปั้นนะครับ อ่าเด็กสร้าง
ติดแรกเป็น
อยู่กับเด็กๆ
ว่างั้นเถอะ
หลูบินเซฟครับ
นะครับ
อ่าเด็กสร้างเนาะ
ครับผม
โอ้เด็กสร้างนี่ครับ อ่าครูนะ
ทำไปให้โอกาสเด็กๆครับ
ให้โอกาสเด็กๆเนาะมาที่นี่ มาที่นี่นี่ให้โอกาสจริง ๆ นะ
ครับ
ใช่ไหมหน้ามาเล่น
ใช่ครับ
อ่า จริงๆ
ดีครับดี
ส่งไปทางผู้ช่วยครับ
ดีเนาะ ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ดีใจกับลูก
ครับผมมีแต่ให้ครับที่
ถูกไหมล่ะไม่ได้
ศิษย์เนาะ
นี่
ให้ใช่ไหมล่ะเออ
ที่อื่นต้อง
ดีใจกับลูกศิษย์
ต้องสมัครอ่าถูกไหมอันนี้ไม่ต้องใช่ไหม
เสียค่าสมัคร แล้วก็เขาก็จะจัดขายของอะไรมานี้ครับที่เขาจัดก็ต้องมีรายได้จากกัน
อ๋อใช่ไหม อ๋อ อ๋อจาก
ส่วนมากครับ
ใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่ต้อง
อันนี้มีแต่ให้ครับ
ไม่
ผมมาสองครั้ง
มามาเฉยๆ
สิบ
มาแบบ
มา
มาแบบไม่ต้องสมัครคือสมัคร
เอาคุณนนท์มาสองครั้งแล้วเนาะ
ครับครับครับ
เฉยๆ ไม่ต้องจ่าย
ครับมาสมัครเราก็คิด
ค่ะ
น้องสายขาว
ว่าต้องจ่ายนะครับ แต่ว่า
อ๋อ
เสิร์ฟนี้โอ้
เมื่อเรามาถึงก็
แต่แต่เขาไม่ต้องจ่าย
โดนเน็ตนะครับ
ก็มีพี่ๆ
อ่า
เปลี่ยนทรง
ป้าป้ายูทูบเบอร์นะครับก็มารับผิดชอบให้
อ่า
FC
แต่ละทีม
อ่ารับผิดชอบให้แต่ละทีมเลยคือจ่ายให้
ครับผม
ผู้ใหญ่
เลย
ครับ
ใจดีแล้ว
เออ
จ่ายให้
ก็
เคลียร์ให้
ยูทูบเบอร์นะคะ
ครับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็กับข้าวอาหารทุกอย่างบริการฟรีทั้งหมด
อ่าฟรีกิน บริการน้ำเนิ้มนะ
ครับผม
แปดสิบ
คือ อยากจะมาเล่นบ่อยๆไหมแบบนี้ อยากจะมาให้จัดบ่อย
อยากจะมาครับเพราะว่าเป็นเป็นเวทีที่
ติดออก
ๆสร้าง
เปิดโอกาส
เปิดโอกาสสร้างเด็ก
ครับผมเพราะว่าเด็กซ้อมอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีแมตช์แข่งครับ
ใช่ต้องมีแมตช์แข่งใช่ถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ
โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายอันดีเนาะเออ
แปดสิบเอ็ด
ดีที่สุดครับดีมากเลยครับที่ผมอยู่สกลนครมา
ดีที่สุดเนาะเพราะว่า แล้วก็มีสปอนเซอร์ด้วยนี่สำคัญที่สุดเรื่องสปอนเซอร์ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
เออ
เพราะว่า
ดูดี
เป็นกำลังใจให้เนาะ
ทุกอย่างมันใช้ค่าใช้จ่ายแล้วผม
ดูบินอีฝั่งได้แต้ม
ถูกถูกต้อง
มาสามทีมนะครับ เอาเด็กมา
เออ
ถ้าเกิดไม่มีตรงนี้เนี่ยผมต้องรับผิดชอบ
ใช่ไหม
ค่าสมัครก็พันห้า
มีค่า อ่า เห็นไหม
ค่าน้ำมูกน้ำมันค่าอยู่ค่ากิน
เออเห็นไหม
งานหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าห้าพันนี้ครับ
เออ เออ
นี่เราจะ
เก้า
หามาที่ไหนได้
สิบเอ็ด
เออใช่
ได้เยอะแยะครับ
เออ แต่พอมาตรงนี้นี่เรามีคงค่าน้ำมันน้ำมันมาได้เลยคือใช่ไหม
ครับประมาณนี้ใช่ครับ
โอ้ลูกนี้
มีการอัดฉีดมีค่าน้ำมันมีถ้าเข้าไป
นะครับ เปลี่ยนตัวดี
ใช่ครับ
ลึกก็จะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
สินใจ
ใช่ครับ
เออ เห็นไหมมันดีกว่าลีดอีกนะ <laughs> เออใช่ไหม
ครับครับก็
เออ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะค
ครับ
เออ
ครับผมครับ
ะ
ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเนาะไม่ยุ่งยากเนาะสมุงสมัครก็ง่าย
ครับผม ครับ
กีฬาต่อนะคะ
มาที่นี่ก็อาหารการกินก็ครบ
สิบเอ็ดสิบ
ทุกทุกอย่าง
อ่าครบทุกอย่าง มีเรามีบริการให้แล้วก็
ครับ
เต็มที่เนาะตรงนี้ก็ถือว่าน่าจะมีแมตช์ต่อต่อไป
โอ้ต้องนี่คือ
มาเชียร์กันนะ
ต้องมีใช่ไหม
ความหวังเลยครับ
คะมาเชียร์มาเชียร์
นี่คือความหวังใช่ไหม
ความหวังของคนที่ทำกีฬา
เออใช่ไหม
เอาละครับ น้องไทยครับ
ครับหวังว่าจะมีแบบนี้อีก
อยากจะหาสปอนเซอร์แบบนี้มานานแล้วถูกไหมอยากจะมีคนสนับสนุนจัดงานแข่งแบบนี้มานานแล้ว
ยังไง มาดิ ดูบินสปอร์ตดูดิลงมา น้องไทยครับน้องไทยครับ
ใช่ไหม เออ
ยังอยู่
เออเออเพราะว่า
ดูบิน
รับรองส่งทีมชาติได้แน่นอน หรือทีมอ่าสโมสรของ
ดูบินไปฝั่งแต้ม
ใช่ครับ
ประเทศได้แน่ๆ
พลิกไปพลิก
แน่นอน
ถ้าเรามีแข่งกัน
มาครับแต่ก็คู่นี้
อ่า สมมติว่า
นะครับ
เดือนเว้นเดือนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเด็กก็จะไม่
อาจจะเป็น คู่ที่สูสี
ของเรา
ไปไหน
นะครับอยู่ที่จังหวัด
เป็นเด็กกลุ่มเล็ก ๆนะครับ
อ่า
ที่ผมเอามารวมกัน
เล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อ
เพื่อจะ
เออ
เป็นน้องสายขาวที่จะได้ส่งลูก
ทำทีมเพื่อจะไปให้เขาได้มีโอกาสไปสู่เวทีที่สูงขึ้น
อ่า อ๋อ ใช่ใช่
ครับ
แล้วเราก็หนึ่งเราก็จะแยก
สิบเอ็ดเท่าสกอร์อยู่ที่
แยกที่เด็กที่ไปเล่นเกมไปเล่นอะไรเนี่ย
สิบเอ็ดเท่า
หันมาเล่นตรงนี้
อ๋อใช่ครับ
ดูว่าแต้มนี้
ถูกไหมล่ะมันจะไม่มือ
ต้องมีกฎระเบียบ
เป็นของใคร
ถูกไหม
ครับถึงจะอยู่ได้
น้องสาย
ใช่
ทรงผมอะไรทุกอย่างเรา
ขาวเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟดี
อ่า
ระเบียบ
โมบินสบัก
เด็กก็จะไม่มุ่งมั่นไปทางอื่น จะมุ่งมั่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่คืออาชีพเขาแล้วครับ
เออ
เป็น
ที่เขา
อาชีพสิ
ได้แต้มเออ
มาอยู่เขาออกจากบ้านมาเขา
ใช่
หมูบินเซบัก
มาอยู่กับเรานี่คือเขา
เออ
ได้แต้มไป
เลือกอาชีพนี้แล้วครับ
เลือกแล้วใช่ไหมโอ
ใช่เพราะว่า
้
ก็คือตะกร้อก็เป็นอาชีพหนึ่งที่
อ่าใช่ใช่เลี้ยงได้
สามารถนำทางไปสู่การศึกษา
เอาไปเลี้ยงเลี้ยงอาชีพ
สิบเอ็ดสิบสอง
ใช่
เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยง
คือ
สิบเอ็ด
ครอบครัวได้
ช่วยเราในการเรียนได้
ต่อสิบสองตัว
อ๋อ
ก็คือ
แต้มนี้
ถูกไหม
เราสามารถใช้โควต้า
น้องสายขาวจะได้ไหม
เออ
ถ้าได้
เข้ารับเข้าทำงานต่างๆได้
ชิงความได้เปรียบไป เสิร์ฟลูกนี้
เออ
หรือเรียนต่อได้
อาเรียนต่อได้
ถ้าเราเก่ง
มีสมชาย
ถูก
นะครับ
ยังยกได้
ใช่
เก่งมีระเบียบมีวินัย
เตะลูกนี้ ดูต่อลูก
ขอให้เข้าสโมสรได้
เอาแล้วน้องสายขาวได้
ครับผม
ถูกไหม
แต้ม
แล้วต่อไปมันจะอ่าติดทีมชาติมาที่หลัง
เอาแล้วนะครับเปลี่ยนส่ง โมเมนตัมเบี่ยง
เพราะ
ถูกไหม
มาทาง
ว่า
เออ
หนองสายขาวแล้วนะครับได้ล็อกอีก
เขาต้องการคนเก่งคนดี
อ่าใช่
สามลูกนะครับ
เปิดโอกาส
เคยเคยส่งที่
ถ้าเก็บสามลูกนี้ได้
ตัวอำเภอไหม
จบในเซตนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็เป็น
มีต่อเซตสามแน่นอน
เป็นตัวแทนจังหวัดอยู่ครับตอนนี้
อ๋อตรงแทนจังหวัดอยู่เลยใช่ไหมเออเป็นตัวแทนจังหวัด
ครับผมครับ
มีแต่สอง
ก็คือ
ครับ
เท่า
อ่ากีฬาแห่งชาติก็ต้องมีสิ
ดูลูกเสิร์ฟของพี่
มีครับมี
มีใช่ไหม
สมใจ
เยาวชนนี่ด้วยแต่เรา
โอ้บินบัก
อ๋อ
ยังสู้เขาไม่ได้
เสิร์ฟลูกนี้
อ๋อยังสู้ไม่ได้เนาะ
ตอนนี้เราเป็นจังหวัด
อ๋อกำลัง
เรายังสู้เขาไม่ได้ครับ
ฝึกอยู่กำลังฝึกอยู่ซ้อมอยู่
มัน มันหลายอย่างครับ
อ๋อ
เราต้องใช้เวลา
องค์ประกอบเนาะมันเป็นองค์ประกอบมีอะไร
เสิร์ฟครับ โอ้จะปักจะตะข่าย
ต้องใช้เวลา
อะ อะไรส่วนรวมมาหลาย
เป็น
ๆ อย่างเนาะ
ฟาวล์ของ
ที่ที่เราจะมาผลักดันให้เด็กให้เด็กมีอ่า
ผู้เล่นของโมบินเซบักนะครับเป็นน้องสายขาวได้แต้มเอาแล้วครับขึ้นนำแล้ว
มีความตั้งใจมีการฝึกซ้อมที่ดีใช่ไหมมีโค้ชที่ดี
13 ต่อ 12 นะครับ
แล้วก็มีสปอนเซอร์ที่ดีด้วย
เอาแล้วนะครับ
ครับ
ถูกไหมอันนี้สำคัญ
ต้องใช้เวลาครับ
อาจจะมีต่อเซต
อ่าใช่
ตรงนี้
สามหรือ
ใช่
ตอนนี้เราต้อง
เปล่า
เพราะ
อดทน
นะครับสำหรับ
บ่มใช้เวลา
ไปก่อน
คู่นี้ 12
มากถูกไหมเรื่องนี้
ใช่
2ต่อ 13
จะทำให้เด็กเนี่ยอ่าก้าวไปสู่อ่าระดับอาชีพของตัวเอง
มาอีกแล้ว มาครับ
เลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองได้นี่
ยัง
เราก็ภูมิใจแล้วใช่ไหม
ยกมา
เออเพราะถือว่าเราทำประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
เราก็จะส่งเสริมรุ่นต่อไป
ทีนี้ยังไม่เกี่ยวได้
อ๋อเป็นการที่ดีมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับอ่าฮะ
เอาแล้วครับหนองทรายขาว
อื้อหือนี่นะครับก็สัมภาษณ์กันไปแล้วนะครับ FC
พลิกขึ้นนำ ขึ้นไป 14 ต่อ 12 แล้วนะครับ
โอ้โห
เอาละครับอีกหนึ่งแต้มจะจบเซตนี้
นี่นะ
เพื่อต่อในเซตที่
แต้มนะครับปิดเซตนะครับปิดเซต
อ่ะ
3 แล้วก็รับรางวัลน้ำใจไป
เอ้ามีเซตที่สามแล้วเหรอเนี่ย
3,500 บาทนะครับสำหรับน้องสายขาว
ถ้า
เออ
ถ้าได้
ทีม
ฮะ
ถ้าหนองทรายขาวได้
เจ้าตัวเกม
อ่า
เซตที่สาม
12 14
ถ้าชนะนี่มีอัดฉีดแน่นอน
2ต่อ14
น่าจะ
อ๋อ
เสิร์ฟไป ยังเปิดลูกได้
อ๋อ
ยกขึ้นมา
โอ้
โอ้โห
เอายังเก็บได้
ย ล้นครับเมื่อกี้
อ่ะ โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวพี่โมบินเซปักได้แต้ม
อ่ะ
โมบินเซปักได้แต้มยังคง
นี่นะครับ FC โอ้โหลุ้นกันมันทีเดียวนะครับ FC
มันมากครับ
โอ้ลุ้นมันมากนะครับ เสียงแหบเสียงแห้งกันทีเดียว
กองเชียร์ทั้งนักกีฬา
เออ โอ้โห นี่นะครับ FC
เสียงแหบเสียงแห้ง
ลุ้นกันน่าดู เออ นะ
สิบสี่สิบสาม
นี่นะครับ FC ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เติมอยู่ที่สิบสี่สิบสาม
กดไลค์
ดูว่า
กดแชร์ กดติดตามช่อง
น้องสายขาวจะเสิร์ฟเกมไหม
แดงชาแนลด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะ。
ดูโมบินเซปัก